สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้า มาก่อนเวลานิดนะ พอนั่งกรอบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ไม่เป็นไร ปีใหม่ไทยนะ ปีใหม่ไทยพี่น้องบางท่านบางคนก็ ถ้าพุทธศาสนาไปวัดทำบุญ ถ้า ของพระคริสต์นะอธิษฐานอ่านพระคำนำประกาศอย่าให้ขาดพระพรทำทุกวันนะคะ อธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยา สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ ฮาเลลูยาขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะ Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we also have forgiven our debtors, and lead us into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ขอทรงยกหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกันและขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้าย เหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยา แต่ขอพระเจ้าทรงอภัยบาปทุกคนลูกๆทุกคนด้วยเถิดหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าข้าบาปชำระด้วยโลหิตที่กางเขนโอพระบิดา ขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการกล่าวพยานในการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าให้ดังไปทั่วโลกให้คนรู้ทั่วโลกได้กลับใจเจิมคนหลงให้กลับจิตคนทำผิดให้กลับใจทุกบ้านทุกครัวเรือน จนสุดปลายแผ่นดินโลก ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่ให้จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน ในสดุดี119ข้อ61แม้คนชั่วใช้เชือกผูกข้าพระองค์ข้าพระองค์ก็จะไม่ลืมบทบัญญัติของพระองค์คือทุกลมหายใจอยู่ที่บทบัญญัติของพระเจ้า เชื่อฟังและทำตามนั่นเองนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงค่ะฮาเลลูยา Thank Jesus, praise Lord, praise Lord. ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่เออสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไรให้ได้ทำเกสรรเสริญพระเจ้านะแม่เออสรรเสริญพระเจ้า พระเยซูทรงอมตะ พระเยซูทรงชนะในโลกลา พระเยซูทรงมีพระเมตตา พระเยซูทรงฤทธา กว่าผู้ใด พระเยซูทรงเป็นแสงสว่าง พระเยซูทรงส่องทางชีวิตใหม่ พระเยซูทรงให้ทุกคนเร่งกลับใจ พระเยซูทรงให้ชีพใหม่แก่เราทุกคน พระเยซูผู้ทรงเสียสละ พระเยซูคือพระให้รอดพ้น พระเยซูคือพระเจ้าของเราทุกคน พระเยซูให้รอดพ้นพ้องไปเอ่ยฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่เหนือน้ำใดในปฐพีพระองค์ทรงแสนดีทรงพลีชีวีเพื่อเราทุกเพื่อเรานะคะ ทรงพลีชีวีนี้เพื่อพวกเรา ขอสำนึกพระคุณล้นฟ้าทุกเวลาทรงมาปัดเป่าปลดหนี้เวรกรรมให้เราอย่ามัวเมาไปหลงทางมารขอให้เร่งอ่านพระคัมภีร์เป็นสิ่งดีนี้ช่วยคนทุกบ้านให้ฐานโดยพระวิญญาณให้ฐานโดยพระวิญญาณสุขสำราญตามพระองค์ทรงนำสุขสำราญมาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 สันลันติยาฟาลันติยาเซนันติยาเซ ฮาเลลูยา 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 ฟาลันติยาฟาลันติยาสันติยาเซเร ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาหาพระเจ้ากัน ทั่วโลกาพาสุขสันต์โจรไปนั่นแหละให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองหน้าแม่พระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านค่ะที่ทำดีชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ขอบคุณนะส่งวิญญาณสามีสู่ฟ้าและเมื่อวานนะเขาทำพิธีทางศาสนาตอน ไปถึงไม่เป็นก็ช่วยโฆษกให้นิดแล้วก็กลับเลยนะ พูดนิดหน่อยพูดมากไม่ได้น้ำตาไหลแล้วก็พิธีทางศาสนาให้ลูกหลานเขานะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคริสตจักรที่ไปนะคริสตจักรพระคุณหลังสวนอาจารย์น้องแมวคริสตจักรพระคุณสวีอาจารย์ไพโรจน์ แม่เหลียวลูกรุนลูกพานั่นน่ะ ลูกๆทุกคนของพ่อไพโรจน์ ส่งกำลังใจมานะคะแล้วก็คริสตจักรพระคุณห้วยแก้วของอาจารย์วุฒิชัยอาจารย์ ครูเพลินแล้วก็ คริสตจักรห้วยเหมืองก็น้องยุทธนาน้องกระแตนะคริสตจักรสุราษฎร์ก็มีน้องเอียดนะเข้าไปแล้วก็ ขอบใจน้องหนุ่ยโรงพยาบาลด้วยที่โรงพยาบาลสุราษฎร์นะ พยาบาลที่โรงพยาบาลสุราษฎร์นั่นแหละเข้าไป นะขอบคุณทุกแรงใจนะที่ไปและส่งกำลังใจมาเพียบ ไม่รับซองนะคะพี่น้องไม่รับซอง เพราะไม่เป็นไม่รับซองเพราะรับซองปุ๊บก็ต้องไปตอบแทนเขาหลาวใช่ไหม ไม่รับซองดีกว่า บายใจนะไม่ต้องไปตอบแทนเขา เผื่อเราตายก่อนนะพี่น้องนะ เอาขอบคุณทุกกรณี ขอบคุณพระเจ้า พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้สุภาษิตบทที่8ข้อ17 Those loving me I myself love and those looking for me are the ones that find me นะ เรารักผู้ที่รักเราคนที่เสาะหาเราก็พบเราจริงไหม มันไม่เป็นเสาะหาพระเจ้าทุกวันเรียกพระเจ้าทุกวันร้องเรียกทุกวันพี่น้องแล้วมองเพ่งไปหาพระเจ้าทุกวัน พบทุกวันพี่น้องเชื่อแต่บางคนไม่หามัวหาเงินทองก็พบแต่เงินทองเลยไม่พบพระเจ้าสักทีหนึ่งใช่ไหมลูกสิทธิพงศ์ขอบคุณลูกเจ้าเอลูกสิทธิพงศ์ลูกปัญญาลูกดาวลูกจักริดด้วย พระองค์ทรงรักผู้ซื่อสัตย์และปฏิบัติตามพระบัญชาพระองค์ทรงรักและเฝ้ารักษาใครเสาะหาพระองค์ก็พบพระองค์มั่นคงเอ่ยนะฉะนั้นพี่น้องต้องหาพระเจ้า เช้ามืดนั่นตี 3ตี 4ไม่เป็นหาพระเจ้าแล้ว ตี 3ตี 4ลุกขึ้นก่อนพี่น้องหาพระเจ้าก่อนเลย ขอบคุณพระบิดาแล้วนั่งคุยพักแล้วก็อ่านพระคำอ่านพระคำเสร็จจดโน้ตมาบอกพี่น้องพนะแน่ทุกวันนะทำมา8 ปีแล้วขอบคุณพระเจ้าที่ให้ทำหนึ่งพงศาวดารบทที่16ข้อ11 Search แปลว่าค้นหานะหรือแสวงหานะ After Yahweh and His strength seek His face constantly เห็นไหมต้องหาพระพักตร์ของพระเจ้าเสมอพี่น้อง จงหมายพึ่ง องค์พระผู้เป็นเจ้าและพลังอำนาจของพระองค์และแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์เสมอแสวงหาทุกวันไม่ใช่แสวงหาวันเดียวจำไว้ ติดสนิทแบบกาวกาช้างติดสนิทตลอด นะถ้าพลาดมารเข้าทันทีพี่น้องเชื่อไหมเพนนะ ขอพึ่งพาพระองค์จิตมั่นคงแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ก็จะพบพระองค์อย่างมั่นคงฤทธาพระองค์ก็คงอยู่กับผู้ที่แสวงหาพระองค์ซื่อตรงเอ่ยฤทธาต่างๆใช่ไหมขอนั้น wisdom สติปัญญา knowledge ความรู้ faith ความเชื่อ miracle การทำอัศจรรย์ได้ healing การรักษาคนได้ prophecy การเผยพระวจนะได้ Discerning of the Spirit การสังเกตวิญญาณได้วิญญาณนี้ดีวิญญาณนี้ร้ายวิญญาณพระวิญญาณนี้ของพระเจ้า วิญญาณนี้ของผีรู้เพพี่น้อง เพราะพระเจ้าให้รู้นี่ แต่ขอตาไม่ขอกันไม่หากันแล้วเมื่อไหร่จะได้อ่ะ จริงไหมอ่ะ แล้วก็ different kind of tongue การพูดภาษาแปลกๆได้พระเจ้าให้นี่ แล้ว interpretation การแปลภาษาได้ทุกภาษาในโลกนี้จะแปลภาษาอะไรเข้ามาก็ฟังแล้วก็ฟังเสียงพระเจ้า พระเจ้าจะตรัสผ่านบอกนะ ใครฟังเสียงไม่เป็นก็อ่านพระคัมภีร์เยอะๆ ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 21 He who has my commandments and keep them, it is he who loves me, and he who loves me will be loved by my Father, and I will love him and manifest แสดงให้เห็นประจักษ์นั้น myself to him. ผู้ใดที่มีบทบัญญัติของเราและประพฤติตามบัญญัตินั้น ผู้นั้นแหละเป็นผู้ที่รักเราเห็นไหม ปฏิบัติตามทุกวัน ก็รักพระเจ้าทุกวัน ใครไม่ปฏิบัติตามไม่ใช่รัก เมื่อวานชอบใจอาจารย์วุฒิชัยบอกว่า ใครที่รักพี่น้องนั่นแหละ นั่นในเป็นสาวกของพระเยซู บางคนพี่น้องทุกข์ปุ๊บเนี่ยเหมือนไม่เป็นทุกข์นะรถก็ไม่มีทำผือที ไปงานศพสามีก็ไกลนี่พี่น้องอาจารย์วุฒิชัยบอกไปได้ แต่น้องยุทธนาอาจารย์วุฒิชัย แล้วก็เมื่อวานน้องแมวขอบคุณมาก แล้วก็น้องกระแตน้องเพลินนะคะ ไปกัน ฮาเลลูยาประกาศกุโกโฟเครื่องดับแล้ว เครื่องนี้ดับ ภาษาโคสิสุโกโฟกาสิ วาลกาสิเดี๋ยวรอแป๊บเดียว พอดี ไอ้เครื่องมันตัดพี่น้องฮาเลลูยาฮาเลลูยา โซโรโกฟอร์กาฟอร์กาชิโกสิโกโกฟอร์กาชิ เครื่องตัดต้อง YouTube อย่างเดียวฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าผู้ใดมีบทบัญญัติเฝ้าปฏิบัติตามบัญญัตินั้นพระบิดาทรงรักเขาเหล่านั้นทรงสำแดงอัศจรรย์แก่เขานั้นให้เห็นกันทั่วโลก ฉะนั้นพระเจ้า แสดงอัศจรรย์ให้ไม่เป็นเห็นไหมอ่ะสวมมงกุฎสวรรค์ให้วันที่21กรกฎาคม20สำแดงอัศจรรย์ให้ เปาโลศิลาสเห็นไหม เห็นคุกสั่นสะเทือน ไอ้โซ่กลวนหลุดเห็นไหม ประกาศได้เป็น 3,000 คนนะประกาศให้คนรับเชื่อนั่นแหละ แล้วแม่เพ็ญก็ประกาศข่าวประเสริฐได้คนเข้ามาเยอะแยะเลยเห็นไหม คือประจักษ์หลักฐานพระเจ้าสำแดงให้เห็นเราก็ต้องประกาศต่อพี่น้องอย่าหยุด ยอห์นบทที่14ข้อ23 Jesus answered and said to him, If anyone love me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him. แปลเป็นไทยได้ว่าพระองค์ตรัสกับเขาว่าถ้าผู้ใดรักเราผู้นั้นจะประพฤติตามคำของเราและพระบิดา จะทรงรักเขาแล้วพระบิดากับเราจะมาหาเขาและจะอยู่กับเขาอันนี้ นะ ประจักษ์หลักฐาน มีเยอะแยะถ้ารักพระเจ้าและพระเจ้าอยู่ด้วยพระบิดามาอยู่ด้วยเห็นอยู่ทุกวันนะคะพี่น้อง <coughs> หายได้ยังเดี๋ยวดูเครื่องนี้ก่อนนะคะเพราะว่า ยังไม่ทันเสร็จเลยคลื่นตัด ยังไม่เสร็จคลื่นตัดต่อ เอาไม่ได้แล้วพี่น้อง ไม่ได้ไม่เป็นไรเครื่องนี้นะตกลงเอาแต่เครื่องนี้เอาขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีผู้ใดประพฤติตามคำของพระองค์จิตมั่นคงพระองค์รักผูกพันพระองค์จะมาหาคนที่รักพระองค์นั้นทรงอยู่ร่วมกันกับเขาเหล่านั้นทุกวันเวลาอาเมนฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าให้เพลงจากที่ว่ายอห์นบทที่14ข้อ23นะคะพี่น้อง ฮาเลลูยา ผู้ใดรักพระองค์ผู้ใดรักพระองค์พระองค์ทรงอยู่กับผู้นั้นปฏิบัติตามซื่อตรงคงมั่นพระองค์นั้นทรงอยู่ด้วยนิรันดร์ใครทิ้งบทบัญญัติไม่ปฏิบัติตามพระเจ้านั้นทรงไม่อยู่กับเขาเช่นกันขอให้หันมาหาพระเจ้าให้กลับใจใหม่กลับใจใหม่กลับใจใหม่ทำสิ่งใดขอพระองค์ทรงนำประกาศข่าวประเสริฐเลิศล้ำแบ่งปันพระคำให้กลับใจใหม่กลับใจใหม่กลับใจใหม่โปรดวางใจ พระเจ้าให้กลับใจใหม่ที่แล้วมาพระองค์ทรงให้อภัยทั่วโลกทั่วไทยมากลับใจใหม่ทั่วโลกทั่วไทยมากลับใจใหม่แล้วแต่พระเจ้าให้เขียนนะคะ ต่อไปเพลงต่อไปที่พระเจ้าให้นะคะ ผู้ใดรักพระองค์มั่นคงในดวงจิตและตามติดพระคริสต์ทรงรักเขาปฏิบัติตามให้ดีไม่มีมัวเมาทรงอยู่กับเขาตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์นะคะพระเจ้าตลอดอยู่ตลอดไปนะคะ ฮาเลลูยาอาเมนฮาเลลูยาอาเมนฮาเลลูยาอาเมนจงชื่นชมยินดีที่พระองค์ทรงเสด็จมา จงชื่นชมยินดีที่พระองค์ทรงพระสัญญา ว่าจะกลับมาในไม่ช้าแน่นอนฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนจงชื่นชมยินดีที่พระองค์ทรงมารับเรา ความรักพระเจ้าทำให้เราได้รักกันทรงให้สันติสุขทุกวันผูกสัมพันธ์รักกันเป็นหนึ่งเดียว ฮาเลลูยาอาเมน ฮาเลลูยาอาเมนขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอการรับใช้ในวันนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงานโทษลาพระทุกชีวีที่เกิดมา ต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกไงพี่น้องให้พี่น้องกลับใจจากบาปเถอะมาหาพระเจ้าก่อนหมดเวลานะคะเพราะเวลาจะหมดแล้ววารกาซิโอโดฟวารกาซิโนกาซิขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน รับเชื่อพูดตามเลยค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วย ชีวิตลูกผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ ปลดบาปและคำสาปแช่งปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเป็นกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณา3 วันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรกลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไปขอพระองค์ทรงอวยพรชัยลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะเลิกบาปให้หมดพี่น้อง ทำตามการทรงนำนะคะพี่น้อง วันนี้เห็นที่หน้าผากแม่เพ็ญเห็นพระเจ้าชัดเจนเลยนะคะขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้อธิษฐานเพื่อประเทศไทยประเทศทั่วโลกและพี่น้องทั่วโลกนะคะที่เจ็บป่วยอยู่ก็มือขวาวางบนหัว ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะวลกาสิโกโกขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณนะคะพี่น้องพระกาจนาฮันโกโฟที่พระเจ้าชักปากไม้เพนให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะ ซาลาลากาสนาฮาลังฟาลังฟาลากาชิโนโฟโรฟาลังซีนังกาซีนังกาชิโนโฟสิ่งชั่วร้ายหมดไปสุโกโกโฟขอฤทธิ์เดชจากพระเจ้าปราบมารพยามารต่างๆพระกาลคาชิโฮโกโฟรังเฟไฟของพระเจ้าปราบไปหมดไปครับพระกาลคาชิโนโกโฟกับฟานเนงชิโกเซ สงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดไปแก๊งดักฟังเสียงให้หมดไปแก๊งลักเด็กให้หมดไป แก๊งลักตับไตไส้พุงให้หมดไปโอ้ให้ถูกจับได้เผาให้เนียน เพคะพระกาลคาชิขอพระเจ้าเผาให้เนียน แล้วตะโกโฟเกเฟเกเซคนชั่วร้ายเผาให้เนียนให้เกลี้ยงกรึบเพคะ เพราะแผ่นดินสวรรค์เกิด ตั้งแผ่นดินสวรรค์ตั้งอยู่ ทุกครัวเรือนจนสุดปลายแผ่นดินโลกอยู่ในใจพี่น้องทุกท่านพระกาสิโกโตโกฟานากาฟานากาชีโนโกเซเป็นคนหลงให้กับจิตคนผิดให้กับใจทุกคนในโลกนี้ หันจากสิ่งชั่วร้ายมาหาพระเจ้ากันเถิดให้กลับใจมาหาพระเจ้ายังทันเวลาตอนเนี้ย ก่อนที่ภัยพิบัติจะเกิดประกาศกรโกโฟนะครับฟอพระเจ้ามาเปลี่ยนชีวิตพระเจ้าไม่ใช่ศาสนาแต่มาเปลี่ยนชีวิตคนให้เป็นคนใหม่ที่ใช้การได้ พระเจ้ายังทรงพระชนอยู่ พระองค์อื่นนั้นดับไปแล้วมีแต่กระดูกอัฐิแต่พระเจ้าทรงพระชนอยู่ตลอดไม่มีอัฐิให้ไหว้นะคะ โซโกฟาลาโกโฟกเซพระเจ้าทรงอยู่กับเราตลอดเวลา โซโกฟอนะคะฟานังชีนโกฟอนะคะเซพระองค์ตรัสไว้ในพระคัมภีร์ ให้สาวกทุกคนไปประกาศให้รับบัพติศมาในพระนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราจะอยู่กับเจ้าจนกว่าสิ้นยุคพระเจ้าตรัสไว้ในพระคัมภีร์ไปอ่านดูพี่น้อง ฉะนั้นพระเจ้าอยู่ทุกวันทุกเวลาทุกลมหายใจ สุโครโกสพระเจ้าไม่เคยมุสาแม้แต่คำเดียวในพระคัมภีร์ 31,098 ข้อ เชื่อถือได้หมด มนุษย์ขี้หกแต่พระเจ้าไม่เคยขี้หกเลยไม่เคยโกหกไม่เคยมุสาเลยมนุษย์ชอบโกหกนะสารกาตราคาราโกโฟกาชินโกโฟกาฟานกาเซถ้าเป็นลูกพระเจ้าแล้วโกหกไม่ได้นะคะต้องใจสัตย์ซื่อมือสะอาด ทำรายการก็ตรงเวลาหรือทำทุกวันนั่นเองไม่เคยหยุด โซโกสนาคาชินุโกโฟกาเซฮาลกาชินุโกเซ โซโรโกโซโรโกซีขอพระเจ้าทรงรักษาใครเป็นอะไรเอามือขวาวางบนหัวเลยโรคภัยไข้เจ็บหมดไปเปลี่ยนเซนใหม่ให้ทุกคนด้วยเถิดไปคะปากาลาคาเซโฮโรโกโฟเปลี่ยนเซนใหม่ให้ลูกด้วยโซโรโกโฟเสริมกำลังลูกด้วยไปคะขอบคุณพระองค์พระกาชิโกโรโกฟอนะเสริมกำลังพี่น้องทุกท่าน ให้มีแรงมีพลังดังนกอินทรีทุกคนพระกาลาคาซิโฮโรโฟนะฟอนะซี ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน10 นิ้วพนมและบังคมขอลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ้ยว่าแม่เอ้ยฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ้ย คนบริสุทธิ์ได้ไปสวรรค์คนชั่วนั้นลงนรกบึงไฟ คนบาปไปเร่งกลับใจเป็นคนใหม่ในพระเยซูอ่านพระคำนำอธิษฐานในทุกการพระวิญญาณรับรู้เดินตามพระเยซูทุกผู้ให้ความรู้และการชูใจ ฟารันติยาซิโนฟารันติยาฟาราเซ รักพระเจ้ายิ่งใหญ่ครับพี่โอ้คนดีรักเพื่อนบ้านสดใส ใครว่าอวยพรเข้าไปเอ้าใครด่าอวยพรเข้าไปรักจริงใจพระองค์ทรงนำฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ไม่ขี้หลักไม่ขี้จรลาวนไม่เก่นปนพูดปดไม่กดไม่โกงไม่โด้งไม่ดันไม่ตีดันฟันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไรไรไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่พระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะ 31,098 ข้อพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนหลนเลื่อนลัดรู้อ่านแล้วต้องทำตามนะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะคริสต์บีวิจูสวัสดีค่ะ